สวัสดีจ้า ฮัลโหล สวัสดีวันเสาร์นะคะ มื้อนี้วันหยุดจ้า วันนี้เราอยู่กันที่ ร้านไทยช็อปจ้า ร้านไทยช็อปที่เมือง Linköping ที่จาจาอยู่นะคะ อยู่กับช่อง Jaja Sweden Channel ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ มามามา มาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ มามามา นี่ก็จะเป็นในส่วนของ ขนม นี่ ขาดไม่ได้คือข้าวนะคะ ข้าวเหนียวข้าวเจ้า นี่ก็มีเบิดจ้า นี่ พริกแห้ง อันนี้อยู่ในส่วนของอาหารแห้งนะคะ ของนะคะ นี่คนไทยบ่ต้องย้านนี่จะจำมากนะก็คือรสดีรสดีจ้ารสดี มาดูในส่วนของ นัวๆของคนไทยที่ขาดไม่ได้เลยนะจ๊ะปลาร้าปลาร้าปลาร้ามีหลายยี่ห้อจ้ะ นี่ก็คือส่วนในของบะหมี่ นี่คือซอสทั้งหลายทั้งแลนะคะ นี่ก็คือ noodle นี่ เส้นขนมเส้นบ้านเรานั่นละจ้า นี่นะคะ มาฝั่งทางนี้นะคะ นี่ก็จะเป็น หมึก หมึกอาหารสดอาหารทะเลนะคะ ในส่วนฝั่งนี้ ก็จะเป็นของตู้อบนี่ ไอ้หน้าแหลมก็มีนะคะ ไอ้หน้าแหลมแหลมนี่ปลาทูอยู่ในเข่ง จ้า นี่ ถามกันมาเยอะมากว่าจะกินอะไรกินอะไร นี่จ้ามาม่าก็คือของคนไทยเลยนะนี่มาม่าไวคิง มาม่านี่ไปเฮ็ดยำกับแบบนี้ละจ้า นี่มาในส่วนของมาม่า และนี่คือส่วนของหวาน ของหวานนะจ๊ะที่ตู้ ไอ้ นี่ข้าวโพดขนมก็ยังมีจากขนมถ้วยเนาะขนมกล้วยขนมนี่ลูกเต๋ามีเบิร์ดทุกอย่างเลยนี่ บักมี่บักมี่ก็มีจ้ะ บักมี่ยายสีแล้วบ่มักบักมี่ยายสีแล้วบ่มักบักมี่เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อดึงดึง วิลลี่ซื้อบักมี่ไปฝากยายสียายสีแล้วบ่มักบักมี่ นี่กาแฟนี่ส่วนของกาแฟนะคะ นี่ส่วนกาแฟของ น้ำเพมบอยโอวัลตินโอวัลตินก็คือบ้านเรานะจ๊ะ แคนซาพุดะนะโมตัสสะตะโมสสะธูปค่ะ ธูปมาแต่บ้านเฮา I don't care I don't care แป้งแค แป้งแคคือบ้านเฮาเลยจ้า มานี่จ้า พี่เส้น พี่เส้น มาแล้ว N N N พาพายาสลัดจ้า มะคุงมะคุงมาแล้วจ้า ปกแล้วก็วันนี้เราจะซื้อมะละกอไปตำส้มตำกันนะคะ นี่แต่ก่อนคนติดโคโรนาวันนี้มาแล้วของผักไทยเข้ามาแล้วค่ะ ตอนนั้นติดโคโรนาอยู่เดือนหนึ่งของไม่เข้าเนาะมันนี้มาแล้วจ้า แล้วเราก็จะซื้อนี่ อันนี้คือ ใบ เตย ใบเตย เราจะไปทำขนมหวานกันนะคะ ทำขนมหวานนี่เราก็ใส่ตะกร้า แล้วในส่วนฝั่งนี้ เราก็ซื้อหน่อไม้ หน่อไม้ เพราะว่าเราจะไปทำตำหน่อไม้ นี่ก็มีส่วนในผักพริกแกงมีทั้งหมดเลย มีทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนฝั่งนี้กัน เราจะเอาอะไรเอ่ย ฝั่งนี้กัน ลูกชิ้นมาม่า นี่แล้วก็จะเอาเส้นขนมจีนนะ วันนี้เราจะเอาเส้นขนมจีน มาฝั่งนี้กันค่ะ นี่ มาฝั่งนี้กันจ้า
Har du köpt Mercedes också?
เส้นขนมจีน ซื้อปลา ปลาร้าปลาร้า ทำคลิปไปตำส้ม ตำส้มนะคะส้มตำแล้วก็ซื้อปลาร้าหนึ่งตัว แล้วก็เรามีหมดแล้วกุ้งหอยเราก็มีแล้ว แล้วเราก็จะซื้อ น้ำเฮบลูบอย น้ำเฮบลูบอยจ้าจ้า นี่ น้ำเฮบลูบอย ไปกินเย็นๆเนาะ เพราะว่าหน้าร้อนเนาะ เราก็ซื้อก่อน นี่แล้วก็มาดูส่วนนี้ ฝั่งนี้ เราจะไปทำลำไยกระป๋องนี่ กะทิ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 สาวกอคือบ้านเฮาได้จ้า เราจะมาจ่ายเงินกัน
เราไปลงไหนอ่ะ Facebook เหรอ
ลง YouTube จ้ะ
เหรอ จะได้ตามไปดู